บ้านนี้ได้อะไรกินบ้าง ของลูกมีไส้กรอกชีสจากเซเว่น เอามาใส่หม้อทอดเนาะ 5 นาที แล้วก็ของแม่มีกาแฟดำ ขนมปังปิ้ง โปะอะโวคาโด โรยด้วยพริกไทยกับเกลือ ของดาด้ามีไข่ต้ม ไข่แตกนิดหน่อย เพราะว่าไข่ออกจากตู้เย็นเนาะ เจอความร้อน ผลไม้มีองุ่น จะบอกองุ่น องุ่นไซมัสคัต คัสหรือคัต แล้วก็แก้วมังกรใช่ไหม มะเขือเทศนี่เป็น Angel Trust TR USS ไปเสิร์ฟกันจ้ะ ซ้ำๆเดิมๆวนไป จันทร์ถึงศุกร์จะเสิร์ฟประมาณนี้ เสาร์อาทิตย์ถึงจะเสิร์ฟเต็มที่ เป็นกฎที่ดาด้าเป็นคนตั้ง กลัวว่าทานเต็มที่ทุกวันก็จะอ้วน <laughs> ไม่ทันแล้วเนาะ